สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมา ให้ชมมีดหลวงพ่อเดิม หรือว่ามีดเทพศาสตราของ พ่อเดิม วัดหนองโพหรือว่า พระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับ ซึ่งเป็น มีดที่ มีคนสนใจเยอะนะครับ มีคนสนใจเยอะอยากได้ไว้บูชา แต่ก็หายากจัง นะหายากจังเลยวงเล็บของแท้นะหายากจังเลยครับ หายากจังเลย เพราะนั้น มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยจึงมีราคาแพงอ่ะนะครับ อย่างผมนี่ก็เล่มนึงไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ หลักแสนทั้งนั้นนะครับ เก่าเก็บครับลุงเขาเก็บไว้นะเขาเรียกว่าเก่าเก็บเนี่ยขนาดไม่ได้สัมผัสเลยนะไม่ค่อยได้ถูกต้องเลยก็ยัง มีลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เนี่ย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 นะ ไม่ค่อยได้ถูกเลยยังมีลักษณะแบบนี้เลยครับเนี่ย สีคล้ำเก่าเก็บนะครับ เจ้าของเขาอายุเก้าสิบเจ็ดปีได้แล้วครับตอนนี้ก็มีของหลวงพ่อเดิมเยอะผมก็หมดตะตังกับ คุณลุงเขาเนี่ยไปเยอะนะคุณลุงคุณตาเขาเนี่ยนะ คุณปู่เนี่ยก็ก็เสียไปเยอะแต่ก็ให้แกเนาะ เพราะว่าแกก็อุตส่าห์เก็บเหมือนกับว่าเก็บให้เราอะนะครับ มีทั้งเหรียญมีรูปปั๊ม เออแล้วก็มีดสิง อะไรพวกนี้เยอะครับนะ มีเยอะเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่คนเรา อยากได้อยากหามาเป็น ออยู่คู่ตัวของเราพุทธคุณก็คือ ครบครอบคลุมทุกด้านนะครับครอบคลุมทุกด้านเลย นะครอบคลุมทุกด้านเลย มีมีดเล่มเดียวนี่จบเลยนะครับนักเกงบางคนนี่มีแค่มีดเล่มเดียวพอเขาไม่มีอะไรแล้วเขาหุ้มทองอย่างสวยอย่างหรูเลยครับมีหลวงพ่อเดิมอย่างเดียวเพราะว่าเขามีความมั่นใจอ่ะ อย่างผมนี่ก็มี ติดตัวเสมอครับสามเล่ม นะสาลิกาหนึ่งเล่ม อ่าหรือว่าหนึ่งด้ามแล้วก็ มีดปากกาหนึ่งบางทีก็เอามีดขนาดเก้านิ้วไปด้วยขนาดพกพาเนี่ยเก้านิ้วสิบนิ้วเนี่ยไปด้วยครับ นะก็ก็คุณมันชอบอ่ะ เออใครจะว่าเราบ้าก็ช่างมันเถอะ บ้าของสิ่งเหล่านี้ก็ดีกว่าอย่างอื่นเนาะ เออเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับพุทธคุณหายากราคาแพง เอ่อ แถมมีใบประกาศด้วยนะของผมมาของคนอื่นก็ยังยังไม่ค่อยมีใบประกาศนี้พอดีเจ้าของเก่าเขาเข้าประกวดหมดแล้วทุกทุกด้ามเลยทุกด้ามทุกเล่มเลยครับประกวดหมดแล้วได้ที่หนึ่งครับแต่เล่มที่จะให้ชมกันตอนนี้ก็คือเล่มที่ไม่ได้ประกวดนะแต่ มีบัตร รับประกันพระแท้แล้วนะครับหรือว่ามีแท้นั่นเองนะครับ สร้างประมาณปีสองสี่เจ็ดศูนย์อะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือ อ คุณพยัคฆ์คำพันธ์ก็ ก็ยืนยันมาแล้วก็คุณป่องสุพรรณอะไรประมาณนี้ครับ นะอันนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่ามีดปากกานะครับเขาเรียกว่ามีดปากกา นะเขาเรียกว่ามีดปากกา นะด้ามงาฝักงาขนาด สี่ถึงห้านิ้วสี่นิ้วครึ่งถึงห้านิ้วนะครับทีนี้มาดูงาก่อนนะครับงาเนี่ยครับความเก่าของงาก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับนะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ขนาดไม่ได้ถูกได้จับเท่าไหร่นะ งาเขายังสีคล้ำขนาดเนี้ยนะถ้าถูกจับเนี่ยโอ้โห กระดอนกระด่างเลยแหละนะ กระดอนด่างเลยแหละเนี่ยนะจะมีรอยแตกรอยแยกของงาที่ด้ำเนี่ยครับ นะมีรอยแตกรอยแยกของงาที่ด้ำมีดเนี่ยครับ เก่าเก็บนะครับเล่มนี้ไม่ได้ว่าถูกสัมผัสอะไรมากมาย นะอันนี้คืองาเก่าเราก็ชมได้งาเก่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นะขนาดปากกา อันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ หนึ่งกษัตริย์ก็อยู่ตรงนี้เลยอ่าหนึ่งกษัตริย์อยู่ตรงนี้เลยเขาเรียกหนึ่งกษัตริย์เนี่ยนะ ตรงนี้นะหนึ่งกษัตริย์คือเนี่ยมี มีปอกรัดด้ามมีดเนี่ยนะครับ ปอกรัดด้ามมีดเนี่ยนะ เป็นนาคส่วนอันนี้ก็เป็นเงินหมดเลย ด้านนี้ก็เป็นเงินหมดเลยครับนะเขาเรียกแหมนะครับแหมนี่ก็เป็นเงินหมดเลย นะเป็นเงินหมดเลย นะอันนี้แหมเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้เจ็ด อ่า ตรงเนี้ยอ่าตรงเนี้ยเก้าเก้าเอ็นตรงนี้เจ็ด ตรงนี้ก็เจ็ดนะส่วนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเก้ากับเก้าไกลตรงนี้ไกลก็ไกลเนี่ยเป็นเจ็ดนะครับ นะอันนี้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 ก็เจ็ดนะอันนี้ก็เจ็ดเนี่ยนะ เจ็ดแล้วมั้งอันนี้ไม่เคยนับสักทีแต่จำได้ว่าเนี้ยเจ็ด อันนี้เจ็ดอันนี้เก้าอันนี้เก้านะครับอันนี้ก็จะหย่อนลงมาหน่อยนึง นะ เนี่ยคือมีดหลวงพ่อเดิมที่คู่คนใฝ่ฝันอยากหามาอยู่กับตัวเองเพราะว่าอะไรครับสรรพคุณสุดยอดเหลือเกินเลยพุทธคุณเนี่ย นะ ที่เด็ดๆคือกัน กันสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเสนียดจันไรอะไรประมาณเนี้ยนะหรือว่ากันของที่เขาทำมาประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูใบหน่อยดูให้ดูใบ นะครับโอ้โหไม่ตึงจัง นี่ใบมีดเนี่ยลงนะโมพุทธายะเห็นไหม นะโมพุทธายะนะครับนี่ใบมีด รูปแบบเสมาใบโพนะครับเสมาใบโพตรงกลางมีเสมาใบโพแล้วคาถาก็ เป็นนะโมพุทธายะอืม มีรอยร่องเลือดด้วย นะ นี่อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะไม่มีโดยมากมีดเล็กจะมีนะโมพุทธายะอย่างเดียวครับอย่างเดียวโดยมากเลย นะ บางเล่มก็จะเป็นแบบน่องสิง มีคนเขาขายนะ สี่แสนห้า ลายแบบน่องสิงขนาดเดียวกันเนี่ยครับ นะเขาก็สวยครับเขาก็สวย แต่ผมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก นะ เอาแค่ว่าเราได้คนคนซื้อก็ได้ก็จบ หมายถึงราคาไม่แพงอะนะถ้าอยู่ในเซียนนี่หลายบาทนะครับ เออสองสามทะมั่งนะอยู่ในเสียนเนี่ยสองสามทะมั่ง แต่หลายคนนะนะ มีความรู้บอกว่าแถวกรุงเทพไม่มีขายแล้วครับน้อย ไม่ค่อยมีหรอกครับ นะมีน้อยมากหรือไม่มีเลยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นกันประมาณนั้น ก็มาอยู่ที่ผมหมดแล้วจะไม่คนอื่นจะมีได้ไงอะ ประมาณนี้เนาะมาอยู่ที่ผมเนี่ยหมดแล้ว สนิมเขาจะกินเนี่ยก็ต้องก็ต้องชโลมน้ำมันนะครับ นี่คือมีดเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับปลุกเสกด้วยคาถา อาวุธห้าประการนะครับ ก่อนจะไปไหนมาไหนก็ปลุก ท่องคาถานโมพุทธายะแล้วก็พระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาศัตรูมาบีทาวินาศสันติ หรือท่องด้วย คาถาอาวุธห้าประการนะครับอาวุธห้าประการ ก็ ก็คือ สักกะสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคถาวุธังอลวกะสะทุสาวุธังยะมะสะนายนาวุธังนารายสะจักราวุธังปัญจอาวุธนัง เอเตสังอานุภาเวนะปัญจอาวุธานังภคะภขาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะ พุทธสันติอัจฉะขัดมุมหิโอกาเสติทาหิเนี่ยครับคาถาปลุกเสกของมีด เราไม่มีมีดก็ใช้กระบองก็ได้มีดธรรมดาเราก็ได้ก็เสกด้วยคาถาห้าประการนะครับก็มีอานุภาพ เขาว่า ใช้ได้เลยประมาณนั้นนะแต่ผมก็ไม่เคยนะนี่ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ด้ามงาฝักงาหายากนะครับ ราคาแพงหายากเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมซื้อไว้อ่ะสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยด้ามขนาดนี้เลยสี่ร้อยห้าสิบครับเมื่อก่อนไม่แพง สมัยข้าวเกวียนแล้วไม่กี่บาททองก็ประมาณสามร้อย สามร้อยสี่ร้อยนะ เออทองบาทละสามร้อยสี่ร้อยนะ มีดก็ สี่ร้อยกว่าบาทแล้วโอ้แพงเหมือนกันนะรุ่นนั้นก็เนาะ นะนะเป็นเป็นมีดที่ทุกคนต้องการใช้ติดตัวแล้วพุทธคุณรอบด้านครับ แคล้วคลาด คงกระพันเมตตามหานิยม เออปราบคุณใส่ได้ทำน้ำมนต์ ขับไล่คุณใส่ได้ประมาณนี้ครับ นะมันมีมีหลายอย่าง นะครับไปหาความรู้เองนะครับตรงนี้เนาะ เออ เนี่ยนะ เป็นมีดที่สุดยอดหายาก หายากนะครับนี่เก่าเก็บเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับหน้าตาเก่าเก็บเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าสีแบบเหลืองเหมือนกันหมดทั้งเล่มเลยอันนั้น อันนั้นเขาต้องย้อมแมวแน่เลยแต่ถ้าของแท้เก็บเก่าอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะเห็นไหมสีผิวมันจะไม่เหมือนกันหรอก กระดำกระด่างงาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่เลยนี่เลยซูมเห็นชัดไหมเนี่ย เนี่ยเป็นคลื่นเห็นไหมเนี่ยงาเนี่ยงาจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับงาเป็นอย่างเงี้ย บางคนบอกโอ้ยอยากได้แต่ก็ ดูไม่เป็นกลัวกลัวปลอมประมาณเนี่ยโอ้ถ้าคุณกลัวปลอมคุณมาหาผมเลยครับนี่ ของผมมีใบประกาศพร้อมมีการดูหลายตา มีใบประกวดประกาศพร้อมเลยนะคุณเอาไปแล้วคุณสบายใจเมื่อก่อนผมไม่อยากขายหรอกแต่ตอนนี้มันมีเยอะก็เลยขออนุญาตปู่เดิมหรือว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ย ให้ลูกศิษย์คนอื่น คนอื่นด้วยได้นะพ่อนะอะไรเงี้ยก็บอกกับท่านอย่างเงี้ยท่านก็อนุญาตเนาะโอ้ไม่งั้นขายไม่ได้นะเออเคยรับปากท่านไปแล้วว่าจะไม่ค้าไม่ขายประมาณเมื่อก่อนมีแค่สองสามด้ำไง ตอนนี้มีเป็นสิบก็ก็แบ่งๆกันนะลูกศิษย์ พระอาจารย์เดียวกันเราก็แบ่งๆกันนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถูกจนเหลือเกินไม่ใช่ว่าแพงจนเหลือเกินเอาแค่ว่า คนขายได้คนเช่าก็ได้เออได้แบบถูกกันเองนะครับแต่ไม่ถูกจนเหลือเกินเนาะเอาละคลิปนี้ก็ให้รับชมกันแค่นี้เนาะ อันนี้ไม่ผ่านประกวดแต่ แต่ผ่านรับรองพระแท้แล้วหรือว่ามีดแท้แล้วนะครับก็คือประกวดนั่นแหละนะ ง่ายๆก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามมีอะไรดีๆให้ให้ชมเยอะนะครับจะค่อยๆทยอยทยอย ส่งคลิปขึ้นมานะครับให้ให้เราได้ศึกษานะครับของแท้ผมก็อยากให้ท่านดูถ้าไม่แท้ไม่อยากให้ดูหรอกครับไม่รู้จะสอนจะบอกจะกล่าวไปยังไงนะครับขอทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ